สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยแย้มนะ
น้อง
ยิ้ม
ค่ะวันนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะมามัมอะไรคะ
มัมมัม
ช็อกโกแลต
กันแล้ว
อันนี้เป็นคิทแคทเวอร์ชั่นกล้องถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เราไปทำงานก่อนถือยังไงคะลูก เจอรูปสวยๆถ่ายรูปทำยังไง
เป็น
ถ่ายรูปแช่อย่างนั้นเหรอคะ
อยากกินช็อกโกแลตแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนเนาะนี่อันนี้แม่ปุ๋ยซื้อจากเซเว่นมานะคะแบบนี้เนาะ
คุณแม่
ด้านหน้าเป็นที่หิ้วด้วยนะคะด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง
ขอ
ก็จะมีบอก
จะแกะอันนี้ คุณแม่หนูอยากจะจับ แต่
อันนี้ก็จะมีบอกนะคะมีที่จับ อันเป็นรูปกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปยังไงเอ่ย
ถ่ายรูปแล้ว
อยากกินเดี๋ยวเรามาแกะกันดูแล้วกันนะคะ นี่มีอย่างนี้นะคะ
ขอเลย
นี่มันก็จะมี
เอ๊ะ
นี่เปิดอย่างนี้นะคะเมื่อกี้เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้มันก็จะมีคิทแคทอยู่ข้างใน
ขอหน่อยแม่
คิทแคทอยู่ข้างใน2อันนะคะ คิทแคทอยู่ข้างใน2 อัน
แม่การนี้ให้หนูกินหน่อย
กินทีละอันนะ
แม่แกะอันนี้ให้ก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้หนูยิ้มก่อน มาตรงนี้มีคิทแคท2อัน ทำไง สองแท่ง
เราค่อยหาเอง
เดี๋ยวตาขาวหน้าหักเองเนาะ อร่อยไหมคะหนูยิ้มหนูแย้ม รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หวานอร่อย
หวานอร่อย
เย็น
น้องๆที่อยากได้ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ
เย็นดูก่อน
แม่ปุ๋ยไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นอะไรแล้วนะคะแต่นี่มันเป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องถ่ายรูป กรอบไหมคะ ถ้าแช่เย็นมันจะอร่อยค่ะถ้าแช่เย็น
ถ้าไม่ใช่มันจะอะไร
มันจะละลายค่ะลูก
ถ้าไม่ใช่เย็นไม่อร่อย
ค่ะจ้า กรอบไหมคะมันกรอบไหมคะ กรอบใช่ไหมคะ หนูยิ้มนั่งเก้าอี้ค่ะ
ติดพัน
อ๋อติดฟัน <laughs> หนูยิ้มหนูแย้มบอกติดฟัน
พัน
แม่ปุ๋ยจำราคาไม่ได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่น่าจะ50กว่าบาท
ยังไม่ให้ออกด้วย
เหรอคะ
ไม่
ค่ะ
แต่ว่ากัดไปก็ยังมีรายได้เลย
อ๋อใน ค่ะค่ะ ไม่พูดไม่จากันเลยนะคะ น่าจะอร่อยใช่ไหมคะ
คุณแม่คะคุณแม่ยิ้มหวานหน่อยให้แบบนี้
อ๋อ ยิ้มหวานหน่อย แชะ คุณแม่ยิ้มแล้วนะ แชะ
ใช่จังกระดูก
เย้ เป็นอะไรนะ ตัวอะไรนะ
กระดูก
ตัวตุ่นใช่ไหม
กระดูก
กล้องของคุณ
จึง
ตุ่นถ่ายรูปของใคร
กระดูก
โอ้ถ่ายรูปกระดูกนะคะ เป็นเขาเล่าถึงเรื่องนิทานนะคะ ที่แม่ปุ๋ยเคยอ่านให้เขาฟัง นิทานชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ
กระดูก
กล้องของ คุณตุ่นค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปทานคิทแคทก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ